สถาบันคนตาบอดแห่งชาติเพื่อการวิจัยและพัฒนา มูลนิธิคนตาบอดไทย เสนอ รายการ
คนตาบอดไทย ในยุคดิจิโธ่เอ๋ย
โอ้เอ๋ย
โธ่เอ๋ยดิจิ
ดิจิโธ่เอ๋ย
สวัสดีนี่เราเอง อิกชลทิพย์ยิ้มย่องค่ะสำหรับ EP แรกในวันนี้ก็เป็นเรื่องของเราเองค่ะ จะมาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังกัน เป็นประสบการณ์ตรงของตัวเองค่ะ
คุณอิกกำลังเดินออกจากที่ทำงานไปหน้าปากซอย โดยใช้ไม้เท้าขาวนำทาง
ทุกท่านเคยสงสัยกันไหมคะว่าคนตาบอดใช้ชีวิตประจำวันกันอย่างไรนะคะ อย่างเช่นเรื่องของการเดินทาง
ถึงหน้าปากซอย คุณอิกเดินบนฟุตบาท ผ่านด้านขวาเป็นรถเข็นขายของ ด้านซ้ายเป็นสะพานลอย
วิธีที่จะใช้ในการเดินทางก็ไม่ได้แตกต่างกันเลยค่ะกับคนทั่วๆไป
มีผู้หญิงหนึ่งคนเดินตามหลัง
อุ๊ยระวังนะคะระวังชนสะพานลอยนะคะ
รีบเดินเข้าไปหาคุณอิก
มีอะไรให้ช่วยไหมคะ
เออพอดีจะเดินไปตรงป้ายรถเมล์อะค่ะ
เดี๋ยวหนูพาไปนะคะ
ขอบคุณค่ะ
และนำทางคุณอิกไปยังป้ายรถเมล์
รอรถเมล์สายอะไรคะ
สาย187อะค่ะ
โอ้น่าจะนานเลยค่ะอุ๊ยหนูต้องไปแล้วนะคะพอดีว่ารถ Grab ที่เรียกมาเขามาแล้วอะค่ะ
อุ๊ย โอเคค่ะค่ะขอบคุณนะคะ
เดี๋ยว เดี๋ยวขอตัวก่อนนะคะ
ได้ๆๆๆค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ผู้หญิงเดินจากไป
เฮ้อจะทำไงดีวะเนี่ยเฮ้อเดินยากเหลือเกินฟุตบาทบ้านเราด้านซ้ายสะพานลอยด้านขวาแม่ค้าขายของเดินไปเดินมาเจอเสาเจอต้นไม้โอ้ยลำบากจริงๆ
รถเมล์ไฟฟ้าสาย 187 เข้ามาจอดที่ป้าย มีผู้โดยสารขึ้นรถ
เอเสียงคุ้นๆใช่สาย187ไหมนะ
และรถเมล์สาย 187 ก็ออกจากป้ายไป แต่คุณอิกยังยืนอยู่ที่เดิม
รอแล้วรอเล่าแบบนี้ล่ะค่ะเราก็จะต้องใช้วิธีเทคนิคส่วนตัวของตัวเองที่ใช้บ่อยๆก็คือค่อยๆกระดึบกระดึบไม่ทราบมีใครอยู่แถวนี้บ้างไหมคะ
สวัสดีครับมีอะไรช่วยไหมครับ
เออพอดีอยากจะดูรถเมล์สาย187อะค่ะไม่ทราบว่ามีผ่านมาบ้างไหมอะคะ
อ๋อเมื่อกี้ผมเห็นอยู่คันหนึ่งครับเพิ่งผ่านไปเมื่อกี้เลย
โอ๊ยตายแล้วเสียดายมากเลยอะ
อ๋อไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมดูให้นะครับว่าอีกคันหนึ่งถึงไหนแล้วครับ
เอ่ไม่ทราบดูในไหนเหรอคะ
อ๋อผมดูในแอปสายดูรถเมล์อะครับในโทรศัพท์อะครับ
อ๋อเคยลองเหมือนกันน่ะค่ะแต่ว่ามันใช้ไม่ได้อะค่ะมันไม่ค่อย access เท่าไรอะค่ะ
อ๋อเดี๋ยวก่อนนะครับคือพี่ใช้แอปนี้ด้วยเหรอครับพอดีผมไม่รู้อะครับว่าคนตาบอดก็ใช้ได้คือมันใช้ยังไงอะครับพี่
ก็ปกติอะค่ะอย่างพวกสมาร์ทโฟนทั่วๆไปนี่แหละค่ะมันจะมีฟังก์ชัน accessibility อะค่ะเป็นการเข้าถึงอะค่ะถ้าเกิดไปเปิดตรงปุ่มตรงนั้นเนี่ยก็สามารถที่จะใช้ได้เหมือนกับคนตาดีอะค่ะ
อืม อ๋อโหดีจังเลยอะครับ
ใช่ค่ะแต่ว่าตัวแอปพลิเคชันต่างๆเหล่าเนี้ยจะต้องออกแบบมาให้มันเข้าถึงได้อะค่ะ
วันรุ่งขึ้นที่ทำงาน
พี่อีฟเป็นไงบ้าง
เฮ้ยตก โอ้ยเมื่อวานน่ะแทบแย่น่ะไอตอนที่รอรถเมล์อะ
อืม
เออพี่ก็พยายามหาคนถามแบบ ไม่กระดึบกระดึบค่อยๆเดินไปกว่าจะหาคนได้แล้วทีเนี้ยน้องอ่ะเขาบอกว่าอุ้ยสาย อะไรวะ187ที่จะขึ้นอ่ะมันเพิ่งจะผ่านหน้าไปแค่นั้นเองอะแป๊บเดียวเองอะเสียดายมากเลยอ่ะ
อืม
อืม
เออแล้วพี่อีฟทำไงอ่ะ
ก็เนี่ยน้องเขาก็ ต้องไปเปิดแอปอันนั้นแหละดูให้ว่าไอ้คันต่อไปอะมันอยู่ตรงไหนไอ้แอปนั้นน่ะไอ้ที่เราเสียตังค์สมัครสมาชิกไปอะ
อืม
เออและที่ทดลองใช้งานน่ะแต่ว่าสุดท้ายมันก็ไม่ access ไงแล้วก็มันดูได้จริงๆก็คือแค่รู้ว่าเอ้ยมันมาถึงตรงป้ายตรงนี้แล้วนะอะไรเงี้ยแต่ว่าไอ้ตอนที่จะปักหมุดอะไรตอนนั้นก็ต้องให้คนตาดีช่วยดูใช่ไหมที่สายทำให้พี่อะเออนั่นแหละแล้วก็พอสุดท้ายยังไงเออมันมาตั้งไม่รู้กี่คันก็เลยแบบเอ้ยไม่รู้ว่าคันไหนเป็นคันไหนเลยอะ
ใช่ โหเสียดายอ่ะเดี๋ยววันนี้หนูดูให้แล้วกัน
เออ
เดี๋ยวจะส่งข้อความบอกให้
ได้ได้เออขอบคุณมาก
ที่ป้ายรถเมล์คุณอิกกำลังใช้สมาร์ทโฟน
เฮ้อเลิกงานแล้วกลับบ้านกันเถอะวันนี้จะเป็นยังไงบ้างนะ
คุณป้ารีบลุกขึ้นอย่างรวดเร็วไปโบกรถเมล์แต่ก็ไม่ทันรถเมล์เลยไปแล้ว ภาพหน้าจอสมาร์ทโฟนของคุณอิก ที่แสดงข้อความของน้องทรายกำลังส่งมา
พี่อยู่ป้ายละ
Sapapatsara.
ตอนนี้ติดไฟแดงตรงแยกดินแดง
Send cat face button. U cat face.
โอ้ยตื่นเต้น
Sapapatsara.
หลุดไฟแดงละ
Sapapatsara.
อยู่ป้ายสวนสันติภาพ ลุน
Sapapatsara is typing.
วนอนุสาวรีย์ละ
Send cat face. Sapapatsara.
ฝนตกอัด สัญญาณชอบหาย แง่ ทำไง
Sapapatsara.
ถ้าได้ยินเสียงคล้ายๆก็ถามคนแถวนั้นได้เลยนะ แถวนี้ไม่ค่อยได้ยินเสียงคน เดี๋ยวลองดู
Sapapatsara.
อยู่ใต้ทางด่วนแล้ว
Sapapatsara.
สัญญาณหายไปอีกแล้ว
Sapapatsara.
น่าจะอยู่แถวแถวป้ายรถเมล์แล้ว
Send cat face. U. Cat face. Sapapatsara.
พี่อีกถามคนแถวนั้นเลย
Sapapatsara.
เป็นไงบ้าง
Sapapatsara.
ได้ขึ้นยัง ขอบคุณนับ
One person reacted with thumbs up button.
โอ้ยตื่นเต้น นวัตกรรมรุ่นใหม่ล่าสุด
One person reacted with thumbs up button. U. One person reacted with red heart button. U.
มีคนแถวนั้นพาขึ้น
Double tap to open. Sapapatsara.
เย่เย่
Red heart. Cancel button. Red heart button.
เฮ้อ โล่งอกรอดไปอีกวัน
คุณอิกกำลังเดินออกจากที่ทำงานไปยังปากซอย โดยใช้ไม้เท้าขาวนำทาง
อยากจะบอกเพื่อนๆจังเลยค่ะ ความรู้สึกของตัวเองนะคะ เวลาที่ไปรอรถเมล์เพื่อที่จะเดินทางไปไหนเนี่ย มันลุ้นมากจริงๆนะคะ รถมาหรือยังนะจะมีคนให้ถามหรือเปล่า หรือว่ารถมาพอรู้ปุ๊บเราจะขึ้นทันไหม บางทีโอ้ยผ่านหน้าไปแล้ว น่าเสียดายมากๆนะคะ สำหรับโอกาสที่เราจะได้ขึ้นรถอย่างทันเวลา ไม่ต้องชวด ผ่านหน้าผ่านตาเราไปเฉยเลย แต่มันก็เป็นเรื่องปกติสำหรับตัวเองนี่แหละค่ะ เจอบ่อยมาก จนต้องทำใจได้อย่างเดียวนะคะ แล้วก็รอคอยต่อไปว่า ขั้นต่อไปจะมาเมื่อไหร่ แล้วจะมี ใครอยู่ตรงนั้นณเวลานั้นบ้างไหม สำหรับตัวเองแล้วนะคะ มองว่าการเดินทางในแต่ละวัน ถึงแม้ว่าเราจะใช้เส้นทางเดิมๆ รถหมายเลขเดิมๆ คันเดิมๆก็ตาม แต่ในแต่ละวันค่ะ มีเรื่องราวที่ไม่เหมือนกันเลย ในบางวันเราอาจจะเจอคนใจดี ขึ้นรถพร้อมเรา พาเราขึ้น ในบางวันเราอาจจะไม่เจอใครเลย ก็ต้องคอยลุ้นหรือคอยตะโกนถาม
คุณอิกเดินอยู่บนฟุตบาท มีผู้หญิงเดินตามหลังเข้าไปหาคุณอิกและนำทางไปที่ป้ายรถเมล์
ถามว่า ท้อไหม เหนื่อยไหม เฮ้ จริงๆมันก็เหนื่อยนะคะ แต่ท้อแล้วทำอะไรได้คะ ยังไงเราก็ต้องดิ้นรนเพื่อที่จะออกมาทำมาหากินกันค่ะ เพราะคนตาบอดทุกๆคนค่ะ ก็อยากจะมีสิทธิ์ที่จะออกมาใช้ชีวิตแบบคนทั่วไป ออกมาเรียนหนังสือ ออกมาทำงาน ผ่านไปอีกหนึ่งวัน วันรุ่งขึ้น ค่อยมาเริ่มต้นกันใหม่ค่ะ
ภาพสัญลักษณ์และข้อความ GAAD Global Accessibility Awareness Day คุณโจ้นั่งอยู่ที่ห้องบันทึกเสียง
สำหรับเรื่องของการเข้าถึงเทคโนโลยีของคนตาบอดนะครับ เราจะมีเทคโนโลยีที่เราเรียกกันว่า Assistive Technology นะครับ ก็คือเป็นเทคโนโลยีในด้านของการเข้าถึงนะครับสำหรับเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์นะครับสำหรับคนตาบอดแล้วเนี่ยสิ่งที่เราจะใช้ในการเข้าถึงเทคโนโลยีเหล่านี้เนี่ยเราจะเรียกมันว่า Screen Reader นะครับ
คุณโจ้กำลังใช้แอปพลิเคชันสำหรับช่วยดูรถโดยสารประจำทาง
นั่นก็คือเป็นโปรแกรมที่อ่านออกเสียงนะครับบน คอมพิวเตอร์หรือบนสมาร์ทโฟนนะครับให้คนตาบอดสามารถที่จะรับรู้นะครับ ถึงข้อความหรือสิ่งต่างๆที่ปรากฏบนสมาร์ทโฟนหรือคอมพิวเตอร์ได้นะครับ อย่างเช่น มือถือเครื่องนี้นะครับ เราปลดล็อกมือถือมาเนี่ยถ้าเราเปิดเทคโนโลยีตัวนี้หรือเปิดสิ่งที่เราเรียกกันว่า Screen Reader เนี่ยนะครับ เราจะสามารถอ่านทุกสิ่งทุกอย่างที่ปรากฏบนหน้าจอได้นะครับ เช่นเมื่อผมใช้นิ้วนะครับมาแตะที่บนไอคอนบนหน้าจอมือถือเนี่ยเขาก็จะพูดตามที่เราแตะนะครับ แล้วถ้าเราแตะที่ตัวไหนนะครับเขาก็จะอ่านให้เราฟังอย่างเช่น นี่นะครับ มี Home นะครับ ไทยชนะอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับ นี่คือถ้าสมมุติว่าแอปพลิเคชันที่ผลิตขึ้นมา แล้วทำให้คนตาบอดสามารถเข้าถึงได้เนี่ย คนตาบอดจะเมื่อแตะไปที่ปุ่มไหนมันจะอ่านทุกอย่างนะครับ อ่านให้เราฟัง แต่ถ้าแอปพลิเคชันไหนที่ ผลิตมาแล้ว คนตาบอดไม่สามารถที่จะเข้าถึงได้นะครับ หรือว่าโปรแกรมนี้ไม่สามารถเข้าถึงได้ คนตาบอดก็จะไม่สามารถที่จะรับรู้นะครับ สิ่งที่ปรากฏบนหน้าจอนั้นได้นะครับ อย่างเช่นเราแตะลงไป
หน้าจอสมาร์ทโฟนที่แสดงผลแอปพลิเคชันสำหรับดูรถโดยสารประจำทาง
แล้วอาจจะพูดว่า ปุ่ม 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 แต่เราไม่ทราบว่าคือปุ่มอะไรนะครับ หรืออาจจะพูดว่า รูปภาพ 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 แต่เราไม่ทราบว่าคือภาพอะไร นั่นคือการที่ทำให้คนตาบอดไม่สามารถเข้าถึงเทคโนโลยีได้นั่นเองนะครับ การแก้ไขก็ ผู้ที่พัฒนาแอปพลิเคชันนะครับ ก็ควรที่จะไปดูในเรื่องของ guideline นะครับ ในการพัฒนาตัว UI ที่จะทำให้คนตาบอด สามารถที่จะเข้าถึงได้ด้วยเทคโนโลยีที่เราเรียกกันว่า Screen Reader นั่นเองนะครับ จากเรื่องราวที่ผ่านมานะครับที่เราได้ดูผ่านไปเนี่ยเราจะเห็นว่าคนตาบอดไม่สามารถที่จะเข้าถึง สายรถเมล์ได้โดยผ่านแอปพลิเคชันนะครับซึ่งแอปพลิเคชันที่คนใช้นิยมใช้กันทั่วไปก็คือ ViaBus นะครับ ตัวโปรแกรมแอป ViaBus เนี่ยนะครับ คนตาบอดไม่สามารถที่จะเข้าถึงได้เพราะเราไม่สามารถที่จะรับรู้ได้ว่าสายรถนั้นมาถึงไหนแล้วนะครับอย่างเช่นในกรณีนี้ตัวอย่างนะครับผมเลือกสาย538นะครับ เราตั้งจุดเริ่มต้นที่สำนักงานปปส.นะครับ สำนักงานปปส.นะครับเสร็จแล้วนะครับถ้าเป็นคนตาดีก็จะมองเห็น แผนที่ที่อยู่ด้านบนนี้นะครับจะทราบว่ารถมาถึงไหนแล้วแต่สำหรับคนตาบอดเองเราไม่มีทางที่จะรับรู้ได้เลยว่าขณะนี้รถอยู่ที่ไหนนะครับจึงทำให้คนตาบอดไม่สามารถที่จะขึ้นรถเมล์ได้ถูกต้องนะครับตรงนี้ถ้าเกิดมีการปรับปรุงนะครับแล้วก็มีการอธิบาย เป็นตัวหนังสือให้คนตาบอดได้ทราบว่ารถคันที่เราต้องการจะไปขณะนี้อยู่ห่างจากเราประมาณกี่ป้ายหรืออีกกี่นาทีจะมาถึงนะครับก็จะทำให้คนตาบอดสามารถที่จะเข้าถึงและใช้ประโยชน์ได้มากกว่านี้นะครับ